สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงรวมผ้าเอวยางยืดนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะ
ค่ะ
ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ
ยังไงคะ
นะคะประมาณการก่อนนะคะ สิบแปด บาทสิบเก้า
ป๊าดใช่แล้วค่ะ
บาทจ้า
ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงพิเศษอีกแล้ว
ค่ะ ยังไงคะ
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมเนื้อผ้าค่ะ
แบบไหนคะ
รวมเนื้อผ้าไม่พอเป็นเอวยางยืดค่ะ
ค่ะ
เป็นเอวยางยืดหรือเรียกว่า free size ก็ได้
ใช่
ลูกค้าจ๋าสวยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้จะบาทก็สิบแปดบาทมาสันตี
สิบแปดบาท เกรด A
ป๊า ด
เกรด A ราคาค่ะ
เอค่ะ สามพันสี่ร้อยบาทค่ะสามพันสี่ร้อยบาทจ้า
ราคาจ้า ราคาค่ะ ต้นทุนค่ะ
สิบแปดบาทค่ะ
คือสียาวค่ะแค่เอาสารต้นทุนค่ะ ต้นทุน สิบแปดบาทยั่วๆจ้า
สิบแปดบาทค่ะ
เอาคืองามเถอะ
เอาสวย
เอาตัวนี้ใส่มาจากบ้าน
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ใส่มาจากบ้านเลย
โอ้โห
สวยเลยลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ
A ในต้นทุนราคาเออเอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
สิบแปดบาท ในต้นทุนสิบแปดบาท
เออเออเออ
ราคาต่อกระสอบ สามพันสี่ร้อย บาทจ้า
เออสวยแน่แต่คลิปแหลกไปเลยลูกค้าจ๋าอ่าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากี่ท่านแล้วคะ
เก้าค่ะ
อุ้ยสวย
อ่าเก้าท่านแล้วสวยมากเก้าท่าน
สวยค่ะ
อุ้ยทำไมตากล้องซูมเข้ามาจุดนี้
เอา เอาสวยอ่ะ
ไม่ต้องซูมไปหาคนคนนั้นแต่ซูมมาในจุดนี้
เอามันงามอีหลีเด้
ดูค่ะความใหม่ของเขา ดูค่ะความเงาของเขาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าดูค่ะผ้าใหม่มาเกรดเอ
ค่ะเอค่ะ
ลูกค้าจ๋าเกรด A ในราคา สามพันสี่ร้อย บาท
ค่ะ
บอกได้คำเดียว เกรดอีกรอบค่ะ
ว่า เอค่ะเอค่ะ
เกรดค่ะ เขาเป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดนะ
ค่ะ
ประหยัดพอไหม
อุ้ยสวยอ่ะ
ประหยัดพอไหม
ค่ะ
ในราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ
ค่ะป้าสวยสวยยัวยัวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้าไม่พอเป็นเอว่ยางยืดเป็น
ใช ค่ะ
free size
ค่ะ
ใส่ได้ทุกวัยเลยค่ะลูกค้าจ๋าผู้หญิงเราไม่ว่าจะวัยไหนๆก็ใส่ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนกลุ่มแม่บ้านใส่ด้วยกันได้หมดเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าชอบมาก
ค่ะ
ชอบต้นทุนอ่ะสิบแปดบาท
สิบแปด บาทค่ะ
ชอบต้นทุนสิบแปดบาท
สิบแปด บาทค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปขายสามตัวร้อยยังถือว่าคุ้มแต่ไม่แนะนำนะค่ะ
ได้ค่ะ ใช ค่ะ ไม่แนะนำนะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าเกรด
ค่ะ ค่ะ
A เป็นหมวดสินค้าราคาประหยัด
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวค่ะ
สิบแปดบาทค่ะ
ต้นทุนต่อตัวค่ะมา
สิบแปดบาทค่ะ
พอเดี๋ยวบอกยังเราดู
พูดแค่สิบแปดบาท
บอกแต่แค่สิบแปดบาทเกรด A สิบแปด บาทเกรด
ค่ะ
A ลูกค้าจ๋า
สิบแปดบา
โทนสีค่ะ
มีมาทุกสีค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะออกโทนสีแบบสุภาพ
ค่ะ อ่า เรียบร้อยหน่อย
โทนสีเรียบร้อย สีดำสีกรมสีครีมสีเทานะคะโดยประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางตัวเป็นลวดลายนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสิบแปด บาท ลูกค้าจ๋าสิบแปด บาทเท่านั้นสวยๆยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะป๊าด
ป้าด
เราเป็น free size อ่ะคำว่า
ค่ะ
free size ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ใส่ด้วยกันได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเน้นเป็น พี แอล อย่างยืด
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นรวมผ้า
ค่ะ
กลุ่มพ่อบงพ่อบ้าน แม่บงแม่บ้าน
เออแม่บงแม่บ้าน
อ่ะกลุ่มแม่บงแม่บ้านค่ะลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้นะคะวัยลงวัยรุ่นไปทำงานวัยกลางคน
ค่ะ ได้ค่ะ
แนววินทงวินเทจสามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่ากี่ท่านนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์
ค่ะ
อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแฟนตัวยงของเราจะกลับมาอีกครั้ง
ใช่ค่ะ
แฟนตัวยงของบัคเราจะกลับมาอีกครั้งลูกค้าจ๋ากลับมาแจกลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ยังไงคะ ใช่ยิ่งใหญ่มากค่ะลูกค้าจ๋าแจกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แจกจ้า
แจกฟรีจ้า
แจกค่ะ จ้า แจกแบบว่ายิ่งใหญ่มาก
แมนค่ะ
เราแจกฟรีสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะกติกาง่ายนิดเดียว
ค่ะ ยังไงคะ
อ่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าจ๋าคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เป็นลูกค้าแฟนตัวยง
ค่ะ ค่ะ ใช
นะลูก่ค้าจ๋าเพื่อจะได้รับของแจกนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า
รอบนี้คือเรายิ่งใหญ่นะ
ยิ่งใหญ่มาก
ไม่เคยได้รอบนี้ลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เข้ามาได้เลย
ค่ะ
เพื่อจะได้เป็นลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ใช
มี่ลูกบอกลูกค่ะ
ค่ะ
มีหลานบอกหลานค่ะ
มีหลานบอกหลาน
มีข้างบ้าน
บอกข้างบ้าน
โอ้กดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าจ๋ากติกาง่ายนิดเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะมาต่อที่กางเกงรวมผ้าเอวยางยืดของเรา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงานคัดเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำมีเจอเอวยางยืดยางตายมีเจอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอวยังเสียยังตายอาจมีเจอ
ค่ะ มีเจอค่ะ
นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้นะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
ยังไงคะ ยังไงคะ
โปรราคาพิเศษค่ะลูกค้าจ๋าโปรโปรโปรอะไรนะสิบแถมหนึ่ง
ป้า สิบแถมหนึ่ง
สิบแถมหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าโปรยั่วมาก
ค่ะ ค่ะ
ซื้อสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าจ่ายยอดสามหมื่นสี่พันบาทค่ะ
ค่ะ
ได้สิบเอ็ดกระสอบ
ค่ะ
ได้สิบเอ็ดกระสอบได้สิบเอ็ดกระสอบ
ค่ะ ต้นทุนลดลงมาอีกค่ะ
ป้าจากปกติสิบแปดบาท
ต้นทุนลดลงมาน่าจะเหลือประมาณ สิบห้าสิบหก บาท หรือเปล่า
สิบหกสิบเจ็ดซะ
อ่า สิบหก สิบเจ็ดบอกสิบห้าสิบหกซะ
สิบหกค่ะ เออสิบห้าสิบหกอ่ะประมาณการ
อ่า
<laughs> ประมาณการก่อน
โอ้ยบ่จบง่ายดอก
อ่ะประมาณการก่อนนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็แล้วแต่ไซส์ด้วย
ค่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนแบบว่าอาจจะเพิ่ม
ค่ะ ใช
ถ้าไซส์เล็กๆเยอะๆต้นทุนอาจจะลดนะลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้เน้นที่น้ำหนักนะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลในราคา
่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามพัน สี่ร้อย บาทเป็นหมวดสิน่ค้าราคาประหยัดนะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าและก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเรา เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นเช่นกัน
ค่ะ
โปรโมชั่นสินค้าลดราคาพิเศษโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรา
ค่ะ ค่ะ
คืนกำไรให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะอ่ามือหนึ่งค่ะ
ป๊า
มือหนึ่งต้นทุนค่ะ
สิบแปดบาทค่ะ
มือหนึ่งต้นทุนจ้า
สิบแปดบาทค่ะ
ป้า ดลูกค้าจ้ามือหนึ่งแหมต้นทุนสิบแปดบาทแหมลูกค้าจ๋าคุ้มมากอ่ะ
ป๊า ดคุ้มมาก ค่ะ
อันนี้หนึ่งพันเยน
ค่ะ
หนึ่งพันเยน
ถ้าร้อนล่ะคะ
นะ ไม่ร้อนอ่ะเย็นอ่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยนะค่ะ
อุ้ยสวย
อุ้ยได้เลยอ่ะพอเป็น
อ่ะ
free size อ่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นไซส์ไหนๆก็ใส่ได้นะคะลูกค้าคะเรื่องโทนสีเหมือนที่นางแจ้งค่ะมาหลากหลายหลากสไตล์นะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ โทนสีสุภาพนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจะสนใจ
ค่ะ
ซี เอฟ มาได้เลยกระสอบนี้ สามพันสี่ร้อย บาทจ้ะ
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทจ้ะลูกค้าจ๋าเกรด A ค่ะ ต้นทุน สิบแปด บาทค่ะลูกค้าจ๋าสามพันสี่ร้อย
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะอานางค่ะสะบัดก่อนนิดนึง
คอยสะบัดจนเบิดแล้ว
สะบัดก่อนนิดนึงค่ะ
คอยสะบัดจนเบิดแล้ว
อาชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยหรือจะเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
สินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะ
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะป้าสามพันสี่ร้อย
อ่า คุ้มมาก
เกรด เอ เมียเกรด
ค่ะ
เอ เมียลูกค้าจะชอบตรงที่เกรด
เอ
เอ เมีย
ค่ะ
อ่ะสะบัดต่อนิดหนึ่ง
ชอบตรงแบบว่าเอวยางยืดอ่ะ
ใช่ค่ะ
จะอ้วนจะผอมยังไงก็ใส่ได้จะสูงจะเตี้ยยังไงก็ใส่ได้
ใส่ได้กันได้ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบแปดบาทลูกค้าจ๋าป้าสิบแปดบาทเนี้ย
ค่ะ เกรด เอ ค่ะ
ค่ะ
ต้นทุนสิบแปดบาทมีป้ายค่ะต้นทุนสิบแปดบาทมีป้ายจ้า
ค่ะ ค่ะ
ป้า ที่โท
ไปดีกว่าค่ะพี่เอลค่ะไปแล้ว
ไปแล้วบอไปเอารีแล้วบอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วบอ ไปแล้วค่ะ
เพราะว่าหอบ
หอบ
หอบแล้ว
หอบแล้วบออ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราก็ประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะอ่าโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงรวมผ้าเอวยางยืดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัว สิบแปด บาทนะคะเป็นหมวดสินค้าราคาประหยัดค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบ
ขอบ